สวัสดีครับผมไอซ์พาริสนะครับผมและวันนี้ผมก็อยู่กับ The Pizza Company ครับผมทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะที่นี่มันที่ไหนความจริงผมจะบอกเลยนะฮะว่าเราอยู่ที่นิวยอร์กซิตี้ครับผมตอนนี้ทุกคนอาจจะงงว่าเอ๊ะมาถึงนิวยอร์กกันได้ยังไงเดี๋ยวไปรอดูกันนะฮะว่าวันนี้เราอยู่กันที่นิวยอร์กจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาทำอะไรเดี๋ยวไปรอดูครับ Yeah.